ส่วนชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในจีนค่ะต่างมาแสดงวิธีการใช้แอปชำระเงินในจีนให้นักท่องเที่ยวค่ะช่วยชาวต่างชาตินั้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นในจีนเป็นอย่างไรต้องไปติดตามค่ะ China Media Group นะคะออกมารายงานว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางไปจีนจะหมดห่วงเรื่องการใช้จ่ายและชำระเงินระหว่างอยู่ในจีนเพราะว่าตอนนี้ชาวต่างชาติที่ใช้ชีวิตและทำงานในจีนนะคะจะช่วยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่นักท่องเที่ยวขณะที่มีการเปิดตัว Ask China Expat ค่ะซึ่งเป็นโครงการริเริ่มที่รวบรวมคำถามจากผู้คนทั่วโลกเกี่ยวกับชีวิตในจีนโดยชาวต่างชาติที่ทำงานและอาศัยอยู่ในจีนจะได้รับเชิญนะคะให้ตอบคำถามต่างๆและคำถามที่ถูกถามบ่อยที่สุดคือเรื่องวิธีการชำระเงินในจีนสถาปนิกชาวบราซิลบอกว่าเคยพบปัญหาการชำระเงินที่อยู่ในจีนเช่นการโอนเงินผ่านทางแอปเนี่ยแหละค่ะซึ่งเพื่อนชาวจีนก็ช่วยได้มากดังนั้นจึงอยากรู้ว่าตอนนี้วิธีการชำระล่าสุดในจีนเป็นอย่างไร ไรอันชาวบราซิลค่ะในซีอานช่วยตอบคำถามนี้โดยแสดงให้เห็นว่าแอปชำระเงินผ่านมือถือที่ใช้ในชีวิตจริงเป็นอย่างไรไรอันบอกว่าแอปนี้คือ WeChat ค่ะจะแตกต่างจากเอ่อ Alipay ก็คือ Alipay ที่สีมันจะต่างกันแต่ทั้งสองแอปเนี่ยมีฟังก์ชันการชำระเงินนะคะที่คล้ายกันส่วนการซื้อของนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะชำระเงินผ่านมือถือได้ไม่ยากเขาบอกว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยสามารถชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ในแอปซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นดังนั้นจึงต้องดาวน์โหลดแอปแล้วก็เชื่อมต่อกับ Alipay ค่ะโดยผู้ซื้อก็เป็นผู้ทำรายการด้วยตัวเองแล้วก็ชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะคะด้วยแพลตฟอร์มการชำระเงินผ่านมือถือของทั้งสองแพลตฟอร์มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ไม่จำเป็นต้องแลกเงินสดเป็นจำนวนมากในการไปท่องเที่ยวในประเทศจีนค่ะ